ครับวันนี้ ผมจะพาไปเที่ยวกระเช้านะครับ เป็นกระเช้าใน ตัวเมืองGwangjuอยู่ใกล้ๆกันไม่เกิน 5 กิโล ไปชมกันครับว่าจะสวยแค่ไหน ใกล้ถึงแล้วครับ
지선 유원지. 오케이.
จุดที่ให้ขึ้นนะครับ เป็นบริเวณของโรงแรมนะครับ ก็มาดูกันว่า ยังไงตรงไหน น่าจะตรงนี้แหละ โรงแรมสวยมากนะตรงนี้ ไปชมกันครับ สวยดีนะ โอเค ผมเขาบอกว่า ให้เข้าห้องน้ำให้เรียบร้อยเพราะว่าข้างบนไม่มีห้องน้ำนะครับ ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 18,000 มี2 สเต็ป นั่งกระเช้า แบบไม่มีแบบเปิดโล่งขึ้นไปแล้วก็ไปขึ้นรถรางข้างบนอีก ว้าว เข้าได้ไหมวะ ขึ้นผิดทางเฉยเลย แบบว่าแทบไม่ทันเลยนะฮะ ขึ้นเรามาแล้วละครับ โอ้โห ขึ้นไวมากอะ แนะนำเข้ามาอย่างนี้ระวังของร่วงนะครับ เพราะว่าเนี่ยให้ดูนะครับ เป็นอย่างนี้เลย ถ้าร่วงก็คือลงไปเก็บยากมากต้องเดินเอา โทรศัพท์แขวนคอไว้ดีที่สุดนะครับ อะไรที่ร่วงได้พยายามเซฟตัวเองนิดนึง อากาศเย็นมากด้วย
노란색 선에서 내리실 거 내리셔서 바로 오른쪽으로 피해 주셔야 됩니다.
Thank you.
음.
ฮึบ อ๋อ ออกอย่างนี้เลยนะฮะ มาอย่างนี้เลย ว้าว โอ้โห เขาเรียกผมออกผมก็วิ่งเลยนะ <laughs> โอ้ มันอยู่ใกล้เลยนะ ตรงนี้คือมันอยู่ใกล้ๆเลย ว้าว สวยครับ สวยสวยสวย เหมือนจะมี จุดขึ้นกระเช้าจุดที่2นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันอยู่ตรงไหน <laughs> แมลงบินชนปาก ไปต่อกันครับ ดูวิวว่าว้าวนะฮะ สวยไหมครับ ส่วนเขาอีกลูกนะฮะที่ผมเคยปีนแล้ว ใครยังไม่ได้ดูคลิปย้อนไปดูนะครับ อยู่ด้านนู้นนะฮะ จุดสูงสุดนู้นเลย นะฮะ ถ้าใครยังไม่ได้ชมนะครับ Mudeungsan National Park นะครับ ที่ปีนเขาที่เกาหลีของผมนะฮะ ก็ ลูกที่สูงที่สุดใน Gwangju นะฮะ ลูกนั้น ผมปีนมาแล้วนะครับ ไปย้อนชมได้นะครับ ว่ามันลำบากแค่ไหน โอเค ไปจุดต่อไปกันนะครับ รถไฟเป็นขบวนเดียวไปกลับนะครับ ต้องใช้เวลารอนิดนึง ตอนนี้ก็ นะฮะ รถไฟเป็นรางแบบวนเรานะฮะ มา วนขวา เราก็ต้องรัดเข็มขัดนะครับ ว้าว มีต้นเมเปิลนะครับ ตอนนี้มันยัง ไม่แดงประมาณ ต้นเดือนหน้า รับรองว่าสวยกว่านี้ เปลี่ยนสีแล้วรับรองว่าสวยมาก สวยดีครับ ใกล้เมืองดี ตอนนี้เขาคงจะรอกันแล้ว โอเค เขารอเราคนเดียว มาดูนะฮะก็สวยดี กลับแล้วครับ สถานีแล้ว วันนี้สวยงามมากครับ ก็จะ สวยงามมาก เหงาๆประมาณนี้นะฮะบรรยากาศ วันนี้วันจันทร์นะครับ คนน้อย ผมตั้งใจมาวันจันทร์เพราะว่า คนน้อยนี่แหละฮะ ดีละ ขึ้นมาบนนี้หิวนะฮะ นี่เลย กินไข่นะครับ ออกเค็มนิดนึง ไข่ต้มของเกาหลีมันจะเป็นแบบไข่อย่างเงี้ย เหมือนไข่หมดยางมะตูมแต่ว่ามัน เหนียวกว่านิดนึงแล้วข้างในมันเค็มนิดนึง อร่อยมาก สวยงามครับ แล้วผมก็กำลังจะกลับแล้วฮะ ทีนี้เดินยาวแน่เลย ไปไงวะเนี่ย ผมอยากกินชาเขียวปั่น จะมีหรือเปล่า น่าจะมี 6,300 บรรยากาศน่านั่งมาก ขึ้นมาข้างนอกกัน ข้างบนกัน ว้าว ร้อนนิดนึง หามุม อ๋อ มี ลงมาแล้วนะครับ มันนั่งดื่มชาเขียว เป็นการเที่ยวแบบ slow life มาก ชิลมากนะฮะ ก็ มาคนเดียวก็ได้ ถ้าไม่ชอบความวุ่นวายอย่างผมนี่ก็ได้หมด มีเพื่อนก็ดีฮะ แต่มาคนเดียวก็ได้ ก็ดี เพราะว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างช้าเวลา จะไปถ่ายมุมต่างๆ แล้วก็เกรงใจคนอื่นนะฮะ ว่าถ้ามากันเยอะๆผมเกรงใจเขา ผมมาคนเดียวดีกว่า ก็เก็บภาพบรรยากาศให้ชมเยอะๆนะครับ อร่อย ร้านกาแฟทางที่จะขึ้นติดกันกับหน้า กระเช้านี้ก็มีแต่ร้านน่ารักน่ารักนะครับ เพราะว่าบรรยากาศดีมากเลย เขาก็ทำเป็นร้านกาแฟ เหมือนเขาค้อเหมือนเชียงใหม่ประมาณฟีลอย่างนั้น ดู เหมือนตอนเป็นเด็กยังไงไม่รู้ ลอตเต้มาสร้างมู